สวัสดีครับ ในคลิปนี้ผมจะมาแชร์วิธีการป้องกันหรือปิดกั้นไม่ให้คนแปลกหน้าหรือคนที่ไม่รู้จักโทรมาหาเรา เพื่อป้องกันช่องทางที่อาจจะทำให้เราหลงกล หรือเป็นเหยื่อจากกลุ่มคนที่ไม่หวังดี ในคลิปตัวอย่างนี้ผมจะสาธิตวิธีการปิดกั้นการโทรจากเบอร์คนแปลกหน้าบนมือถือสามรุ่นด้วยกัน เริ่มด้วยบนมือถือหัวเหว่ยให้ไปที่เมนูการโทร แตะจุดสามจุดมุมขวาบน แตะปิดกั้นแล้ว จากนั้นเลือกกดการปิดกั้นการโทร แล้วเปิดสวิตช์ตรงคำสั่งปิดกั้นคนแปลกหน้าทั้งหมด ถัดไปบนมือถือ vivo ให้ไปที่เมนูการตั้งค่า เลือกเมนูโทรศัพท์ แตะเลือกป้องกันการรบกวน แล้วเปิดสวิตช์ปฏิเสธสายจากหมายเลขที่ไม่รู้จัก และปิดกั้นหมายเลขสายเรียกเข้าที่ไม่รู้จักที่ไม่ปรากฏหมายเลข และสุดท้ายบนตัว ไอโฟน ให้ไปที่เมนูการตั้งค่า แตะเลือกเมนูการโทร แตะเลือกปิดเสียงผู้โทรที่ไม่ทราบชื่อ แล้วเปิดสวิตช์ตรงคำสั่งปิดเสียงผู้โทรที่ไม่ทราบชื่อสำหรับเพื่อนๆที่ดูคลิปนี้แล้วเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กับคนที่เรารัก และคนในครอบครัว และถ้าเพื่อนๆใช้มือถือรุ่นอื่นที่แตกต่างไปจากคลิปนี้ อย่าลืมมาแชร์วิธีการป้องกันในมือถือรุ่นที่เพื่อนๆใช้ด้วยนะครับ วันนี้ลาไปแล้วสวัสดีครับ